เพื่อนๆจ้า หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเมื่อเช้าเนาะ เราคาดการณ์ว่าฝนจะตกฝนไม่ตกนะคะเพื่อนๆ อ่าเมื่อเราใส่ปุ๋ย ฝนไม่ตกเราก็ต้องรดน้ำให้ปุ๋ยละลายทันทีนะคะ ทุกคน เนี่ยยังเห็นมองเห็นเม็ดปุ๋ยอยู่ ในสวนเราแปลงนี้จะมีตัวช่วยนะคะ ทุกคนเราจะใช้ระบบสปริงเกอร์เนาะ เราก็จะเดินเช็คความเรียบร้อยว่าสปริงเกอร์ของเรายังใช้งานได้อยู่ไหม ถ้าหมุนแบบนี้ก็คือโอเคนะคะ ทุกคน บางตัวก็จะไม่หมุนนะ ออกมาเยอะเราก็จะมีตัวช่วย เราก็จะหาลวดอะไรเล็กๆมาแหย่รูของเขาเนาะ ตัวนี้ไม่ค่อยหมุนเท่าไหร่ จะเดินเช็คความเรียบร้อยประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ใส่ปุ๋ยทุกครั้งอ่า ต้องให้น้ำทันที ถ้าฝนไม่ตกเนาะ ให้เม็ดปุ๋ยละลายเลยนะคะ ทุกคนเพื่อที่ว่าเขาจะไม่ระเหยไปตามอากาศนะคะเพื่อนๆ ในสวนของเราจะใช้ระบบนี้นะคะ ทุกคน แต่ที่อื่นเราไม่รู้เนาะแต่ในสวนเราเราจะทำแบบนี้ เราจะใช้เครื่องตีน้ำบางคนก็จะใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเนาะในสวนเรา ใช้ระบบเครื่องคูโบต้าสูบน้ำแล้วก็ต่อสายท่อแป๊บ วางสายเป็นแนวยาวตามร่องสวนนะคะ ทุกคน แล้วก็ติดสปริงเกอร์จ้ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามรับชม วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆมาแบ่งปันนิดๆหน่อยๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าใคร มีความคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีจ้า